ตอนนี้เราอยู่ในซีรีส์ห้องเก็บของนะครับ เห็นว่ามีคอมเมนต์นะครับในคลิปที่แล้วว่าอยากจะฟังเรื่องเกี่ยวกับเอ่อฆาตกรที่เป็นเด็กไม่แน่ใจว่าคลิปที่แล้วหรือเปล่าสักคลิปนึงอ่ะนานพอสมควรแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยพอพูดถึงฆาตกรที่เป็นเด็กหรือว่าพวกเด็กโหดนะครับ มันทำให้ผมนึกถึงภาพยนตร์เรื่องหนึ่งที่ผมชอบมากนั่นก็คือ Case สามสิบเก้า นะครับ เป็นหนึ่งในเรื่องที่ชอบขนาดที่ว่าต้องซื้อแผ่นมาเก็บไว้แล้วคนรอบข้างก็ต้องบอกว่าไปดูเรื่องอื่นบ้างเหอะนะครับ อยู่พักหนึ่ง ทีนี้ เอ่อในซีรีส์ของผมเนี่ยเมื่อเราจะพูดถึง เด็กที่โหดนะครับ ผมก็เลยไม่อยากจะแนะนำเป็นภาพยนตร์ แต่ว่าเราจะมาพูดถึงเด็กโหดในชีวิตจริงนะครับ ในโลกจริงๆของเราว่ามีใครบ้างที่มีคดีที่ค่อนข้างน่ากลัวตั้งแต่เป็นเด็กกัน เพราะงั้น บุคคลที่ผมจะพูดถึงทั้งหมดในคลิปนี้นะครับ เป็นบุคคลที่มีตัวตนอยู่จริงนะครับ เพราะงั้นก็ช่วยให้เกียรติด้วยถึงแม้ว่าส่วนใหญ่ที่ผมจะพูดถึงนี้จะเป็นฆาตกรก็ตาม นอกจากนั้นครับเอ่อข้อมูลผมเตรียมมาเนี่ยมีค่อนข้างเยอะนะครับ เท่าที่ผมเห็นในตัวแบบตัวอักษรนะมันค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะงั้นเนี่ยผมได้มาสิบรายชื่อ และผมจะขอแบ่งครึ่งเป็นสองคลิปนะครับ เพราะงั้นคลิปนี้และคลิปต่อไปก็จะเป็นหัวข้อเดียวกัน คนที่หนึ่งครับมีชื่อว่าเอริกสมิธนะครับ เด็กคนนี้เนี่ยอายุ สิบสาม ปีในช่วงเวลานั้นนะครับ ซึ่งเป็นเด็กที่มีลักษณะน่าแกล้งนะครับ ก็เลยโดนแกล้งอยู่บ่อยๆนะครับ ด้วยความที่เขาเนี่ยใส่แว่นที่ค่อนข้างหนานะครับ มีกระที่หน้านะครับ มีฝ้าอะไรพวกนี้นะ ผมสีแดงนะครับ แล้วก็มีหูที่ค่อนข้างแหลมยาวนะครับ ซึ่งเชื่อว่าอาการที่เอ่อทำให้เกิดหูแหลมยาวนี้เนี่ย น่าจะเกิดจากตอนที่แม่ของเขากำลังตั้งท้อง แล้วก็เป็นลมบ้าหมูนะครับ ก็เลยต้องรับยานะครับ ซึ่งอาจจะเป็นเอ่อผลข้างเคียงที่ทำให้เกิดขึ้นกับตัวของอีริกที่อยู่ในท้องด้วย โดยอีริกสมิธเนี่ยตอนที่เขาอายุ สิบสาม ขวบนะครับ เขาได้ทำการฆาตกรรมนะครับ เด็กคนหนึ่งนะครับ ที่มีอายุแค่ สิบ ขวบเท่านั้นเองก็คือเดริกล็อบบี้นะครับ เอ่อเด็กคนนี้เนี่ยถูกบีบคอนะครับ แล้วก็โดนเอา หินขนาดใหญ่ขว้างใส่หัวนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเด็กสี่ขวบไม่มีทางรอดอยู่แล้ว หลังจากการสอบสวนครับ เขาก็ได้ทำการถามข้อมูลจากสมิธที่ถูกจับแล้วนะครับ แต่กลายเป็นว่าเอ่อเขาไม่มีเหตุผลการทำที่ชัดเจนนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าปัญหาทางจิตของเขา คดีนี้ถูกสรุปว่าอิริกสมิธครับ ตอนอายุ สิบสาม ปีมีปัญหาทางจิตนะครับ ที่ไม่สามารถควบคุมอารมณ์โกรธของตัวเองได้ครับ หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ถูกจำคุกนะครับ จนถึงทุกวันนี้ครับ เอ่อในช่วงเวลา หก ปีหลังจากที่เขาถูก เอ่อจำคุกมานะครับ เขาโดนทันบนถึง ห้า ครั้งเลยทีเดียว คนที่สองที่เรากำลังจะพูดถึงกันนี้เนี่ยมีชื่อว่าโจชัวฟิลิปนะครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นครับเมื่อแม่ของเขานะครับได้เข้าไปในห้องของฟิลิปครับ ตอนที่เอ่อฟิลิปเนี่ยไม่อยู่บ้านนะครับ ก็คือออกไปโรงเรียนนั่นแหละ แม่ของเขาเข้าไปในห้องครับเพื่อที่จะทำความสะอาดห้องให้นะครับ แล้วก็พบว่าเตียงที่ฟิลิปนอนทุกคืนเนี่ยมันเปียกนะครับ ก็เลยคิดว่าอาจจะฉี่รดที่นอนหรือเปล่า แม่ของเขาครับก็เลยทำการเอ่อทำความสะอาดเตียงตรงนั้นนะครับเผื่อว่าจะต้องเอ่อทำให้มันแห้งนะครับเขาก็เลยเปิดเตียงเข้าไปครับแล้วพบว่ามีเทปพันสายไฟติดอยู่เต็มเลยนะครับเธอก็คิดว่าบางทีเนี่ยลูกชายของเธออาจจะรู้ตัวก็ได้นะ ว่าฉี่รดที่นอนแต่ว่าไม่อยากถูกว่านะครับก็เลยพยายามหาทางแก้ เธอก็เลยพยายามเอาเทปพันสายไฟออกครับแล้วก็พบว่าข้างในข้างใต้เทปพันสายไฟที่อยู่ใต้เตียงอยู่แล้วนะครับมีถุงถุงหนึ่งอยู่ครับเป็นถุงที่ใหญ่พอสมควรนะครับทำให้เธอเนี่ยได้เปิดถุงนั้นออกครับแล้วก็พบศพของเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งมีชื่อว่าเมดดี้คิลฟอร์ดนะครับอายุ แปด ปี ซึ่งถูกรายงานว่าหายตัวไปเมื่อ เจ็ด วันที่แล้ว ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยทำให้หลายๆคนตกใจมากนะครับเพราะว่าเอ่อ ตามที่คิดกันเอาไว้เนี่ยคิดว่าโจชัวไม่น่าจะเป็นคนที่ฆ่าคิลฟอร์ดได้เพราะว่าเพิ่งจะอายุแค่ สิบหก ปีเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ตามข้อสันนิษฐานของตำรวจเนี่ยมันไม่ตรงนะครับ หลังจากนั้นครับโจชัวฟิลิปก็ถูกจำคุกนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็ไม่เคยรู้เลยว่าสาเหตุการฆ่านั้นคืออะไร ตัวเขาเองเนี่ยบอกว่าเขาเอ่อเผลอตีใช้ไม้เบสบอลเนี่ยฟาดเข้าไปที่หน้าของผู้เสียชีวิตเนี่ยโดยไม่ได้ตั้งใจนะครับหลังจากนั้นก็ลากเข้ามาที่ห้องเอามีดแทงหลายทีแล้วก็ เอาไปซ่อนนะครับแต่ว่าไม่มีใครเชื่อเรื่องนี้ครับ มาถึงคนที่สามครับคนที่สามเนี่ยมีชื่อว่าจอสตินนี่นะครับเขาน่าจะเป็นเอ่อ บุคคลที่อายุน้อยที่สุดที่ถูกประหารชีวิตในช่วงเวลาศตวรรษที่ ยี่สิบ นะผมเข้าใจว่าอย่างนั้นเพราะว่าเขามีอายุแค่ สิบสี่ ปีเท่านั้นเองแถมยังโดนโทษประหารชีวิตด้วยนะครับ สิ่งที่เขาทำครับก็คือเอ่อเขาฆ่าเด็กผู้หญิงสองคนนะครับก็คือเบ็ตตี้นะครับผมขอใช้เป็นแค่ชื่อแล้วกันเบ็ตตี้อายุสิบเอ็ดปีนะครับแล้วก็แมรี่นะครับอายุแปดปีนะครับทั้งสองคนนี้เนี่ยถูกพบศพนะครับในหลุมแห่งหนึ่งนะครับที่ถูกกลบเอาไว้แล้วนะก็คืออำพรางแล้วนะครับ จากสภาพศพเนี่ยพบว่าผู้เด็กผู้หญิงนี้ทั้งสองคนเนี่ยมีเอ่อเขาเรียกอะไรอะอาการบาดเจ็บ ที่กะโหลกศีรษะนะครับเหมือนว่าจะถูกฟาดมาเยอะนะครับแล้วก็ถูกทำลายด้วย ไม่รู้เขาเรียกว่าตะปูหรือว่าหมุดนะครับที่ใช้กับรางรถไฟที่มันจะค่อนข้างยาวก็ยาว ประมาณตั้งแต่เขาเรียกอะไรอะ ความยาวน่าจะประมาณนิ้วชี้จนถึงข้อมือได้เลยครับมันค่อนข้างใหญ่มากสำหรับหมุดพวกนี้นะ ก็ เอ่อเขาสารภาพนะครับจอร์จเนี่ยสารภาพว่า สาเหตุที่ทำการฆาตกรรมเนี่ยก็คือเขาเองเนี่ยอยากจะมีอะไรนะครับกับเบ็ตตี้นะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นครับจบที่ว่าเขาฆ่าเด็กผู้หญิงทั้งสองคนนี้นะครับ หลังจากนั้นครับก็โดนโทษประหารชีวิตโดยการนั่งเก้าอี้ไฟฟ้าแต่ว่าตัวเขาเองเนี่ยอยากจะพูดอำลาก่อนที่จะเสียชีวิตนะครับกับครอบครัวแต่ว่าด้วยความที่ครอบครัวเขายากจนทำให้ครอบครัวของเขาเนี่ยไม่มีเงินมากพอที่จะเข้าไปดูการประหารชีวิตครั้งนั้น คนที่สี่ครับถ้าผมอ่านชื่อเขาไม่ผิดนะเขาน่าจะมีชื่อว่าเลโอเนลเทสนะครับตอนนั้นเนี่ยเขาอายุแค่สิบสี่ปีเท่านั้นเอง เรื่องราวเกิดขึ้นครับในคืนคืนหนึ่งนะครับที่เอ่อตัวของเลโอเนลเนี่ยได้อยู่กับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเด็กผู้หญิงคนนั้นเนี่ยมีชื่อว่าทิฟฟานี่ครับอายุแค่หกขวบเท่านั้นเองแล้วก็มีอีกคนหนึ่งครับก็คือเอ่อพี่เลี้ยงของเธอนะครับพี่เลี้ยงของพวกเขาละกันใช้คำนี้นะครับก็คือแคทลีนนะครับ แต่ว่าในช่วงหัวค่ำวันนั้นเนี่ยเอ่อแคทลีนที่เป็นพี่เลี้ยงครับกลับปล่อยให้ทิฟฟานี่แล้วก็ เลโอเนลอยู่กันตามลำพังครับก็ดูทีวีด้วยกัน ตอนนั้นเนี่ยพี่เลี้ยงก็ขึ้นไปชั้นบนนะครับแล้วก็ปล่อยให้เอ่อเด็กสองคนนะครับอยู่ที่ชั้นล่างแล้วก็เล่นกันไปหลังจากนั้นครับตอนสี่ทุ่มเนี่ยก็รู้สึกว่าเสียงที่เด็กๆเล่นกันเนี่ยมันเงียบไปนะครับแต่ก็ไม่ได้สนใจอะไรครับเพราะคิดว่าน่าจะเป็นเขาเล่นอะไรกันนี่แหละพวกซ่อนหาหรืออะไรที่ต้องใช้ความเงียบนะครับ หลังจากนั้นผ่านไปครับสี่สิบห้านาทีเลโอเนลเนี่ยได้โทรหาแม่ของเขาแล้วก็บอกว่าเด็กผู้หญิงคนนั้นไม่หายใจแล้วนะครับโดยเขาได้อธิบายว่าเขาได้เล่นเอ่อมวยปล้ำนะครับกับ เอ่อทิฟฟานี่ครับแล้วก็ได้ทำการล็อกคอแล้วก็ฟาดเธอลงกับโต๊ะ เรื่องนี้อาจจะฟังดูเป็นความผิดพลาดของเด็กๆแต่ว่าหลังจากที่ได้เอ่อพิสูจน์ศพแล้วนะครับพบว่าจริงๆแล้วเนี่ยทิฟฟานี่ครับผู้เสียชีวิตได้เสียชีวิตนะครับจากการโดนกระแทกอย่างรุนแรงที่ตับนะครับซึ่งไม่ตรงกับที่เอ่อเลโอเนลบอก นอกจากนั้นครับกะโหลกศีรษะของเธอเนี่ยยังได้รับความเสียหายนะครับแล้วก็ในร่างกายของเธอเนี่ยมีจุดที่ได้รับบาดเจ็บอีกสามสิบห้าที่เลยทีเดียวนะครับ เอ่อตัวของเลโอเนลเองเนี่ยบอกว่าเขาได้กระโดดนะครับจาก ขั้นบันไดนะครับแล้วก็ลงมาทับตัวทิฟฟานี่ซึ่งนั่นอาจจะเป็นสาเหตุนะครับแต่ว่าสามสิบห้าบาดแผลเนี่ยมันคงไม่ใช่อย่างที่เขาบอกนะมันคงมีอะไรมากกว่านั้นทำให้ตัวของเลโอเนลเนี่ยถูกจำคุกตลอดชีวิตนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยก็กลายเป็นว่า ตัวเขาครับมีปัญหาทางจิตนะครับก็เลยถูกปล่อยออกมานะครับก็คือจะไม่จะได้รับโทษน้อยลงถ้าเกิดว่ามีอาการประสาทถูกไหม ก็ได้รับการปล่อยตัวออกมาครับน่าจะโดนขังประมาณ เอ่อสามถึงสี่ปีผมไม่แน่ใจนะครับหลังจากนั้นก็ถูกปล่อยออกมาเพื่อบำบัดนะครับแล้วก็ ต้องได้รับการคุมการประพฤตินะครับคุมประพฤติอีกสิบปีเลย คนสุดท้ายที่เราจะพูดถึงกันเนี่ยเป็นหนึ่งในคดีที่เคยโด่งดังมากนะครับนั่นก็คือเรื่องของแมรี่เดล โลคาติสถ้าผมอ่านออกเสียงไม่ผิดนะครับเป็นภาษาที่ไม่คุ้นเคยเลยจริงๆในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ครับผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเกิดทันแล้วก็เคยได้ยินเรื่องราวพวกนี้นะครับ ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งครับได้มีการ กราดยิงนะครับในห้องเรียนโดยเหตุนี้เนี่ยทำให้มีผู้เสียชีวิตสามคนนั่นก็คือนักเรียนสองคนแล้วก็ อาจารย์หนึ่งท่านนะครับ โดยผู้ที่ก่อเหตุก็คือคนที่ผมพูดถึงเมื่อกี้นั่นแหละนะครับก็คือแบร์รี่นะครับ เขาเอ่อได้มีการเตรียมการนะมีการวางแผนมาก่อนที่จะทำการสังหารครั้งนี้นะครับตัวของแบร์รี่เองเนี่ยได้แต่งตัวเหมือนกับพวกคาวบอยนะครับโดยปืนที่เขาพกมานั้นมีอยู่สามกระบอกครับอันแรกเลยก็คือจุดสามศูนย์ caliber นะครับเป็นปืนไรเฟิลนะแล้วก็จุดสามห้าเจ็ดนะครับ caliber ปืนพกนะครับแล้วก็ จุดสองห้า caliber ปืนพกนะครับ มีสามกระบอกนี้ ซึ่งทั้งสามกระบอกนี้เนี่ยเป็นปืนของพ่อเขา หลังจากนั้นเนี่ยเอ่อพวกตัวนักเรียนทั้งหลายนะครับ หลายคนเลยนะครับที่ถูกจับนะเป็นตัวประกัน โดยที่แบร์รี่เป็นคนคุมตัวประกันนะ หลังจากนั้น สิบ นาทีครับเอ่อครูพละก็ถูกฆ่าพร้อมกับนักเรียนอีกสองคน สำหรับคดีนี้ครับ นอกจากที่จะถูกสรุปว่าเขาเป็นปัญหาทางจิตนะครับ เขายังเหมือนกับว่าจะดูวิดีโอแล้วก็ฟังเพลงที่เกี่ยวข้องกับการฆาตกรรมสังหารหมู่อะไรพวกนี้นะครับ นอกจากนั้นครับตัวของแบร์รี่เองเนี่ยในระหว่างการก่อเหตุ ก็ได้พูดบางประโยคที่เป็นประโยคในนิยายของสตีเฟนคิงซึ่งสตีเฟนคิงเนี่ยเป็นเจ้าพ่อนิยายแนวสยองขวัญนะครับ หนังสือเล่มนั้นเนี่ยมีชื่อว่า Rage นะครับ ซึ่งหมายถึงความโกรธนั่นแหละ ตัวละครเอกครับได้ทำการฆ่า อาจารย์สองท่านนะครับ แล้วก็จับนักเรียนที่อยู่ในคลาสคณิตศาสตร์เป็นตัวประกัน สุดท้ายครับคดีนี้เนี่ยศาลได้ตัดสินนะครับให้นายแบร์รี่เนี่ยถูกจำคุกทั้งหมด สองร้อยห้า ปี นั่นก็คือโทษตลอดชีวิตนั่นเองนะครับ แล้วก็ถึงแม้ว่าจะมีการลดหย่อนโทษก็คงตลอดชีวิตอยู่ดีนั่นแหละ โอเคก็ครบนะสำหรับทั้ง ห้า เด็กที่ผมคิดว่าก่อคดีโหดมากทีเดียวนะครับ แต่ว่าในคลิปต่อไปครับอย่างที่บอกว่าผมทำการแบ่งครึ่งนะครับเป็น ห้า คนคลิปนี้แล้วก็ ห้า คนคลิปหน้า ผมบอกเลยว่า ห้า คนในคลิปต่อไปเนี่ยจะโหดกว่านี้ขึ้นอีกระดับหนึ่งเลยนะครับ เพราะงั้นก็อย่าลืมติดตามกันต่อเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากสปอนเซอร์ด้วยสำหรับร้านเกม Steam Store นะครับอย่าลืมแวะไปกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เขาแล้วก็ให้ผมด้วยนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าใครอยากจะรู้เรื่องอะไรเพิ่มหรือว่าเอ่ออยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมให้ผมรู้ก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ได้ผมกลับมาอ่านแน่นอนนะครับ แล้วก็อืมจะดีมากถ้าเกิดว่าช่วยกันคอมเมนต์เนาะเพราะว่ามันทำให้ผมได้หัวข้อใหม่ๆจริงๆนะครับที่ผมอาจจะมองข้ามไปเนาะแล้วเดี๋ยวไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ